เพราะฉะนั้นผู้ชายที่เข้ามาคือเขาจะไม่มีการง้ออะไรใดทั้งสิ้นแล้วก็คนที่คบอยู่เนี่ยจะต้องทำอันนี้ให้ฉันไม่ได้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
สุดท้ายเขาก็ไม่ไหวเขาก็เลิก
สุดท้ายเขาไม่ไหวเขาก็เลิก
สุดท้ายเขาก็ไม่ไหว
ไม่ไหวสู้ไม่ไหวหรอกตอนนั้นมันแบบไฟร้อนแต่ว่าก็เป็นภาพจำของเขาไงว่าแบบเราแบบเป็นคนเลวเป็นคนแบบว่าเอาแต่ใจก็คือฝังใจเขาไปเลย
แล้วไอ้เรื่องแชทไม่ตรงเวลาเนี่ยมันคืออะไร
มีอยู่ครั้งหนึ่งนางคือเหมือนนางอ่ะมีอุบัติเหตุไปเที่ยวรถกำลังจะคว่ำหรืออะไรสักอย่างอ่ะคว่ำแล้ว
ไปเที่ยวซอย รถคว่ำเลยไม่จากมันจ่ารถแบบไปแล้วรถชนแล้ว
เหมือนคุยกับผู้ชายก่อนหน้านั้นคุยทักคุยแชทกันค้างไว้อยู่สักพักหนึ่งนางไปดูทักแชทผู้ชายล่าสุดพิมพ์มา miss miss นางก็ miss miss อะไรมันจะตายอยู่แล้ว
อ๋อรถคว่ำไปแล้วเหรอ
อะไรเงี้ย รถเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็โมโหแบบเลิกคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเราบอกแล้วบอกว่าแบบว่ารถกูชนอยู่อะไรเงี้ย miss เงี้ยโอ้โหแบบ
ไอตอนนั้นอุบัติเหตุเหรอ
อุบัติเหตุ
โอ้โหมันก็จังหวะผิดอะนะส่งมา miss miss อะ miss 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 อะไรล่ะเต็มเต็มเลยไม่ได้ miss
ไม่ miss เลยเต็มเลย
ไม่ได้ miss เลย
มิสสอนอเลย
miss สอนอเลยนะฮะแต่ว่าเวลามีความรักหรือว่ามีแฟนคุณปรึกษากันตลอดได้ยินว่าอย่างนั้น
ใช
ใช่
่
ปรึกษากันว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี
เอาเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนแบบต้นก็จะเป็นแบบคนที่รับรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเหมือนเรื่องกับแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเราก็จะบอกมีอะไรก็จะเล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมึงว่ายังไงยังไงยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็รู้จักแฟนเราด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบเป็น
ครับ
มันเหมือนกลุ่มเพื่อนกันไปเลยใช่
มันเป็นกลุ่มเดียวกันน่ะ
ในกลุ่มเดียวกัน
ที่เราจะแชร์เราก็แบบเหมือนคุยเรื่องอย่างต้นก็คุยเรื่องแฟนต้นกับเราหรือแฟนต้นก็คุยเรื่องต้นกับเราหรืออะไรเงี้ย
แปลว่าพอเราจะเลิกกับแฟนคนนี้เราก็คุยกับต้น
อะไรเหมือนแบบว่าตอนนั้นเขาแบบ มีปัญหาเราก็เลยบอกต้นว่าเฮ้ยยังไงดีวะยังไงดีวะอะไรเงี้ยนู่นนี่นี่นั่นแต่สุดท้ายเราก็แบบเหมือนแบบ บอก จะคุยจะบอกเลิกแฟนละวันเนี้ย บนรถนะ
แล้วนี่ก็แบบว่า
บนรถ
ไปถึงที่ก่อนได้ไหมแล้วค่อยไปบอกเลิกกันได้ไหม เดี๋ยวมาบอกบนรถได้ไหมคืออึมครึมเราไม่ชอบบรรยากาศอึมครึมแบบพี่นึกออกปะ เราคือซึ่งก่อนหน้านี้ก็ปรึกษา
ปกติต้นน่ะ ต้องบอกว่าขึ้นรถต้นน่ะ ต้นจะเปิดเพลงตลอดเวลาแล้วเปิดดังมาก พี่โน้ตใช่ไหมวันนั้นนะเป็นวันที่อยู่บนรถต้นแล้วคือทุกอย่างเงียบไม่ได้ยินกระทั่งว่าต้นหายใจอยู่นะว่าต้นตายแล้วอะ
โอ้เหลือเงียบมาก
นึกว่ามันตายแล้วเพราะว่ามันเงียบ
ใช่เงียบมากคือบรรยากาศมันคุกรุ่นไงพี่นึกออกมาแล้วเราก็แบบ
แล้วมันก็นั่งเงี้ย
หนูเป็นคนขับนางก็นั่งอยู่ข้างๆก่อนหน้านั้นนางก็แบบก็ปรึกษาว่าเฮ้ยเอาไงดีวะจะเลิกไม่เลิกอะไรเงี้ยแต่เราอะก็ไม่เราก็ให้คำปรึกษาในฐานะที่เราก็บอกว่าคิดดีๆนะ
ก็แล้วแต่โดนลองเบรดดีๆว่าแบบคือทุกคนก็จะพูดกันว่าเฮ้ยลองเบรดดีๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ
ลองเวทดีๆเราจะไม่ได้เป็น feel ยุว่าเฮ้ยเลิกเลยเลิกเลยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเธอก็ลองคิดดีดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏนางก็บอกคิดละแล้วพอเลิกเสร็จปุ๊บไม่ถึง24ชั่วโมง
ซึ่ง
ขอโทรขอไปคืนดีกับเขา
ทำไมอ่ะ
คือพีทเป็นคน
ฉันยังไม่ทันได้โทรไปเช็คเลยว่าเขาสบายดีหรือเปล่า
ไม่เราไปเช็คเขาแบบเขาว่าโอเคไหมอย่างเงี้ยเขาโอเคกูแบบไม่โอเคไง